สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนู หมูเด้ง ไข่ตุ๋น
อ่า มีอะไรบ้างคะอุปกรณ์
มีผักผลไม้ที่หนูเลือกมาเลือกผักผลไม้อะไรก็ได้แค่หนูเลือกกันนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วอะไรคะ
มีไข่หมุน มีหมูเด้งค่ะ
หมูเด้งจากไหนคะ
แม่หมูเด้ง
ค่ะ
ไข่
ไข่กี่ฟองเอ่ย
สองฟองค่ะจริงๆมากกว่าได้ถ้าแค่ของเราเล็ก
ค่ะ โอเค
เราก็ใส่สอง
ค่ะ
และมีซุป
มีซอสปรุงรส
มีซอสปรุงรส
ค่ะ และมีอะไรคะ
อืมมีน้ำอยู่ในนี้
น้ำเปล่าค่ะ
ใช้น้ำปลามากเลย
อ่ะค่ะ เริ่มแรกเราทำอะไรคะ
ใส่ผักใส่เข้าไปในนี้
ค่ะ
ตอนนี้ เราจะ ใส่ ผักผลไม้ที่เราเลือกเข้าไป
เรา ที่หมูเด้งที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใส่ ให้หมด
อ่า แล้วก็ต้องทำไงต่อไปคะ
ยังไม่หมด อุ้ยอันนี้หล่นเข้าใส่ไปเข้าไปเลย
เราต้องทำไงต่อไปคะ
คน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เราต้องปรุงซอสอันนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ เพราะ
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่า มันอร่อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหมูเด้งของใครคะ ของแม่
แม่หมูเด้งอร่อยแล้ว
เอ้ยอร่อยแล้ว ใช่ อ่ะ คนให้ทั่วค่ะ
คนให้ทั่วทั่ว อันนี้เรา คนคนเสร็จแล้วค่ะ และมาตอกไข่ใส่จาน โอเคโอเค
ว้าว ตอกสวยด้วยอ่า
หนึ่งฟอง ใส่ไว้ก่อน
ค่ะ
ไม่ใช่ อุ้ย นิดนึงก็ได้นะ
ว้าว ตอกสวยด้วย
โอเค
ใส่แล้วอะไรคะ
คนกัน
ใส่ ซอสปรุงรสค่ะ
ใส่ซอสปรุงรสใส่เข้าไป และต่อไปผสมน้ำ
พอแล้วค่ะ พอแล้ว อ่า ตีให้เข้ากันเลย
ต่อไปหนูจะเอาหมูเด้งที่ใส่ในจานกับผักผลไม้ที่ใส่ด้วยมาใส่เป็น อยู่บนจานและใส่ไข่เข้าไป
โอเคค่ะ
ทำให้เสร็จเสร็จ
อ่า
โอเคเสร็จแล้วจะทำอีกอันหนึ่ง จริงๆใช้ใช้ช้อนช้อนก็ได้ แค่หนูใช้มือเพราะว่ามันง่ายกว่าสำหรับหนู
อ่าเกลี่ยให้สวยๆ ให้เป็นรูปชามสวยๆลูก
ก็ตอนเสร็จแล้วมันก็จะหน้าตาแบบนี้แค่ จริงๆยังไม่ใส่ไข่ก็ยังไม่น่าตาแบบนั้นตอนถ้าถ้าอยากรู้ว่าตอนใส่ไข่มันดูแบบไหน และใส่ไข่ให้หมด เข้าไปให้หมด ตอนนี้เราใส่ไข่เสร็จแล้ว และเราก็จะเอาไปนึ่งสิบนาที เดี๋ยวเราเจอกันตอนสิบนาทีเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ขนมเรา
เฮ้ย
<laughs> พูดผิดอาหารเราเสร็จ
อาหารเราชื่ออะไรคะ
แล้ว อาหารเราชื่อ ชื่อ ไข่ ไข่
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ตุ๋นหม
หมู
ู
หมูเด้ง
จากหมูเด้งจากไหนคะ
แม่แม่หมูเด้ง
โอเค
แล้วเปิดดูกันเถอะ ปึ้ง
ว้าว ไหนขอดูซิหอมไหมคะ
น่ากินมากเลยและหอมอร่อยสดชื่น
โอเคค่ะ
ตอนนี้เรามากินไข่ ตุ้งหมูเด้งเด้ง
ไข่ตุ๋นหมูเด้ง อะไร
กันเถอะ
พูดสิ
ไข่ตุ๋นหมูเด้งกันเถอะ
อืมสวยจังเลยไข่ตุ๋นหมูเด้งของเราน่ากินมาก มาเลยค่ะ
และกิน
เอาจะกินอย่างนั้นเลยเหรอ จะไม่ใช้ช้อนเลยเหรอ
อะไรหนูอยากกิน
โอเคโอเคได้ค่ะ
อยากกินเป็นแบบเค้กเลย
เออเป็นแบบเค้กเลยคุณแม่หั่นให้เป็นแบบเค้กเลย ร้อนหรือเปล่า หนูจะกินอย่างนั้นทำไมไม่ใช้ช้อนล่ะลูก ร้อนหรือเปล่า อร่อยไหมคะ ร้อนใช่ไหม
ใช่
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
บายบายเนาะ
บาย